เอา กะว่า ประกอบแล้วนี่ ประกอบแล้วนี่มื้อนี้มีอันตลาด Walking Street นี่ เดี๋ยวลุงพาไปโซ่เลยเปิดหมวก เอาไหม เอา เราก็ทำลิปซิงค์เอาก็ได้เราก็เปิดเป็นเพลงกีตาร์เราก็แกล้งดีดตัวนี้เอา
เอ้านี่มันคือหลุด
ใส่ให้แล้วนะมื้อนี้เล่นมื้อนี้เด้ โอ้เพิ่นโซ่โค้งอีหลีเว้ยเฮ้ย เบิ่งเด้อท่านผู้ชมนี่ เพิ่นบ่ใส่ฝาครอบมันเลยนะครับเนี่ยเขามีฝาครอบมาให้นะแต่เขาไม่ใส่ฝาครอบแล้วนะเขาจะทำแบบ สไตล์โครงไก่นะครับวัยรุ่นโครงไก่นะครับ นี่ตัวมันเราก็ต้องตัดออกเด้ถ้าอย่างนั้น เราก็ตัดฝาหลังตัดอะไรมันออกให้มันเหลือแค่โครงมัน
บ่เหลือเสียง
เอ้าวัยรุ่นโครงไก่เนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยทางผิดตกซะเนาะโอ้ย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 เดี๋ยวก็แตก
เอ้ามันมีอหย่างค่ะ แล้วอันนี้ล่ะ
ไหน ตัวนี้เราก็ใส่ทีหลังก็ได้ไหน ทำไมมันไม่ตรงอ่ะลูก
เป็นจั่งใด
ได้อยู่แม่นบ่ เออเราใส่ทีหลังคันมันบ่แน่นเราค่อยติดกาวเอา ถอดออกถอดออกก่อน มันสิตกขวมใส่ให้มันครบเบิดซุอันก่อน
พ่อ
สมัยตั้งแต่ ยุค85กีตาร์ตัวนี้บ่ทันถึง90เด้อยู่ยุค85 คัน90มันสิ
เชื่อเลยว่าในนี้มันต้องมี
บ่โดน ไม่มีหรอก ข้างในเหรอไม่มีปิ๊กหรอกมีแต่ขี้แมงหยอด
เออ
เอาลองเบิ่ง แกะได้จักเพลงล่ะนี่เอากีตาร์มาซ่อมแล้วนี่แกะเพลงได้จักเพลงล่ะ
บ่ได้เพลงได้แต่
บ่
intro มัน
ได้แต่ intro intro นี่คืออิหยัง
ดนตรี จังหวะ
เอออยู่มุมนี้แสงดีกว่า ฮะ
จังหวะ
โอ้ได้แต่จังหวะเอาได้ส่ำนั้นก็เอาเดี๋ยวมื้อแลงไปเลย
ไปถีด intro
เออไปดีดจังหวะดีด intro นี่ล่ะต้องเต้งต้องเต้งต้องเต้งหั่นล่ะคือ ครึ่งชั่วโมงเราลองตั้งสายดูก่อนตั้งสายใส่เครื่องเสียงนี่แหละ ถ้าดูใน หมวกแล้วได้สัก200-300แล้วก็เก็บของกลับบ้านเลย เดี๋ยวความอยากเล่นนะครับ อยากเล่นคือเอื้อย เห็นเอื้อยได้เล่นกีตาร์เจ้าของม้างเอาของเก่าเขามาซ่อม
หนูไปเอามาก่อน หนูไปเอามาก่อนหนูหูว่าเอือเล่นแล้วหนูบ่ได้ใส่
เอื้อยนี่มีตั้งแต่ ปีก่อนพู้นเอื้อยบ่ทันเอามาเล่นซื่อ
หนูกับบ่ทันเอามาเล่นหนูกับมีตั้งแต่ก่อนเดือนธันวา
เดี๋ยวมีแต่เกิด
เอื้อย
หนูกับมีตั้งแต่เกิดหนูเกิดมาหนูก็มีเลย
เกิดมาเออก็มีเลยเพราะว่า
เอออ่ะ
เป็นของพ่อ
หนูเกิดมาหนูก็มีเลยเพราะมันเป็นของพ่อ
บ่มีไผยอมไผเอ้า เอื้อยเล่นเป็นแต่อยู่ในท้องพู้น
เออ
เพราะว่าลุงเล่นให้ฟังเด้ลุงเล่นให้เอื้อยฟัง กลัวลุงสิเล่นเป็นเนี่ยกีตาร์ เขากินเหล้ากันตรงไหนลุงไปตรงนั้นนะลุงก็เลยเล่นเป็น
เพราะว่าพอสีเราเพิ่นหายติด
แก ไม่แก่กีตาร์ไปถือกีตาร์ไปให้เขาเล่นให้เบิ่งเจ้าของเล่นบ่เป็นไงทีแรก ซื้อกีตาร์หมู่มา350 บาทเขาเล่นเขากินเหล้าหม้องใดถือกีตาร์ไปให้เขา สอนแหน่สอนแหน่เขาก็เอาไปเล่นเล่นเขาก็บอกว่าเบิ่งเอาสิเล่นให้เบิ่ง เล่นไปเล่นมาลุงก็เล่นเป็นทั้งกีตาร์กินเหล้าก็เป็นนำอีกบาดนี้ตั้งแต่น้อยๆเพราะว่าถือกีตาร์ไปเล่นนำวงเหล้าดู
อันนี้มันคือไข่บายูมันคือหลวง
ไม่ใช่นะไอ้มันนี่มันรูดเหรอ ทั้งสองหูเลยบ่ลูก
มันหูใหญ่
อ้าว อ้าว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 มันคือจั่งหูใหญ่อะลูก หาไม้มาตอกลงไป ไม้ลูกชิ้นหรือไม้จิ้มฟันก็ได้ หาไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้มาตอกใส่หูให้มันแน่นแล้วถ้าค่อยหมุน หมุนเกลียวลงไป หัดเล่นให้มันเก่งทั้งสองคนเดี๋ยวสิพาออกเดินสายแข่งกันกับอุ๋งอิ๋งเลย รู้จักบ่อุ๋งอิ๋ง บ่รู้นั่นติล่ะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าเขาบ่ดังเด้อแต่ว่าลูกหลานหมู่ข้อยบ่แม่นคนเบิ่งหมอลำนะครับ ความสุขของเขาคือการนอนตื่นสายๆ ดูทีวีให้มันถึงเที่ยงคืนแล้วเราก็ตื่นเที่ยงของอีกวัน มันเป็นงานอดิเรก งานอดิเรกอะไรทำประจำ อยู่บ่ลูก
มันหลวม
โอ้ยก็เบิ่งรูมันแหน่อีแม่มันบ่รู้อยู่ดอกลูกก็ยังว่าลุงว่าให้ไปเอาไม้ ตะเกียบอะ เอามาผ่าออกแล้วก็ตอกลงไปในรูให้มันแน่นแล้วเราค่อยหมุนตัวนี้ลงไป
ไม่ใช่
หามึงในถุงนี่หยัง เบิ่งหูมันเด้อพี่น้องเบิ่งหู โอ้ย หู ว่าสิใหญ่แท้เบิ่งน็อตบ่แม่นเพิ่นเอาใส่อัน
อ๋อ
หลอกดึง
มันเป็นตอนแรกที่เพิ่นเอามา มันเป็นน็อตที่มันเป็นหัวกลมๆแบบ
น็อตใหญ่
กลมๆอ่ะ
น็อตใหญ่น็อตใหญ่เอาเหลาไม้ตอกลงไป
ยังไม่เอากีตาร์มา
เขามาส่งแล้ว
เอากีตาร์มาสิพาไปเล่นอยู่ถนนคนเดินมื้อแลงนี่
โอ้ยบอกถึงดูงานกษัตริย์เหมือน คนนั้นเล่นดีอะเด็กหน่อย แต่มัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโต๊ะสิเป็นห้อยไม่ได้โต๊ะตัวนี้แพง
ยิ้มแย้มแจ่มใสดี
ตะเกียบโอ้ย เอาเขียงมา
ใช่หรอปะนะ
คนเล่นดนตรีมันก็ต้องมันก็ต้องธรรมดาแหละเนาะอารมณ์ดี
ไม่มันแบบคือน้ำอ้อยเลย
นี่แล้วสิปั้นน้ำอ้อยเนี่ยได้ซื้อเครื่องเสียงแกให้อันหนึ่ง แบบแกไป
ลำโพง
ลำโพงลำโพง
แบบของลูกเกดนะ
เดี๋ยวลำโพงมาอันหนึ่ง เดี๋ยวพอจะเป็นคนร้องเพลงหนูเป็นคนเล่นกีตาร์ เล่นไม่ถูกไม่เป็นไรเราเปิด ไอ้นี่ลิปซิงค์เอาได้ เหลาขึ้นสูงๆกันจะรู้ว่ามันหูเลิกอยู่บ่
เขาต้องดัดแป้งใส่ใหม่นำ
หูน็อตมันหลวมเด้เอาไม้ตอกลงไปที่หูน็อตติ ติดกาว เอาใส่มันก็ล็อกบ่อยู่ มันหลวมแล้วเพิ่นพากันเอาน็อตใหญ่ใส่แต่ทีแรก
มันก็วึงมันก็ อหย่าง
มัน
มันโล
ลืงมันรูมันลืงแบบ เดี๋ยวท่านผู้ชมสิถาด้นเดี๋ยวสิถาเบิ่งคลิปหน้าว่าสิเสร็จบ่นี่สิลูกแก้วสิลงมือซ่อมกีตาร์พอแล้วบ่เนี่ย เอาไว้เบิ่งคลิปหน้านะครับ